การประชุม APRACA ณ ประเทศจีน APRACA ภาษาไทยก็คือ สมาคมสินเชื่อการเกษตร และชนบทแห่งภาคพื้นเอเชียและแปซิฟิก Asia Pacific Rural and Agricultural Credit Association APRACA ธกส มีบทบาทเข้าไปร่วมตั้งแต่ก่อตั้งสมาคม ครั้งนี้เป็นการประชุม General Assembly and Executive Committee มีวาระการแต่งตั้งประธานและรองประธานใหม่ ซึ่งจะบริหาร APRACA ไปอีก 2 ปี ซึ่งในรอบนี้ทางธนาคารของสาธารณรัฐประชาชนจีน Agriculture Development Bank of China ADBC เป็นประธาน และธกสเสนอเป็นรองประธาน ในที่ประชุมใหญ่โหวตรับรองให้ BAAC ของเราเป็นรองประธาน APRACA และมีวาระการดำรงตำแหน่งรองประธาน APRACA 2 ปี หลังจากนั้นรองประธานก็จะถูกเลือกให้เป็นประธาน APRACA ในรอบถัดไป ในขณะเดียวกัน เรื่องราวของ APRACA ก็จะสอดรับกับสิ่งที่ธนาคารทำอยู่ จะเห็นได้ว่าเราได้จัดตั้งสำนักกิจการต่างประเทศ ซึ่งมีกิจการหลักๆอยู่ 3 อย่าง เรื่องแรกเลยคือเรื่องของงานวิชาการ ข้อตกลง MOU ต่างๆ ที่ร่วมกันกับต่างประเทศ เรื่องที่ 2 คือ cross border trade เราจะใช้สำนักกิจการต่างประเทศในการเป็นตัวเชื่อม เพื่อเอาสินค้าเกษตรหรือว่าผลิตภัณฑ์ของลูกค้าเราออกไปจำหน่ายที่ต่างประเทศ ซึ่งจะเริ่มจากที่จีนเป็นที่แรก Pilot นำร่อง แล้วก็ยังมี ARMS ทางฝั่งยุโรป โดยใช้สำนักกิจการต่างประเทศในการไบรท์เรื่องที่ 3กำลังใช้สำนักกิจการต่างประเทศในการ seek fund ทางเงินดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยถูก มา blend กับ Product ซึ่งช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าตอบโจทย์เรื่อง BCG ทั้งหมดก็ต้องมี ARMS ที่เรามี Connection เพื่อทำ ADBC ที่จีน เป็นอะไรที่มีประโยชน์อย่างมาก และได้มีการประชุม Conference ไปยังทีมงานที่ดูทางด้านพัฒนาลูกค้า หรือ Product ต่างๆ ในการที่จะผ่านสำนักกิจการต่างประเทศ ที่ออกผลไม้หลายชนิดไปขายเมืองนอก ไม่ใช่ขายในประเทศ แต่สามารถนำไปข้างนอกได้ เราต้องการช่วยลูกค้าในการขายของ ดังนั้นการขายของในประเทศก็คือ added value เพิ่มดีไซน์เข้าไปในขณะเดียวกัน เมืองนอกก็มีกองทุนมี fund ต่างๆซึ่งดอกเบี้ยต่ำสามารถที่ทำให้เราในกึ่งช่วยเหลือเพื่อเอามา blend ในการที่จะเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินดอกเบี้ยต่ำๆให้กับลูกค้าที่อยู่ล่าง BCG 2. การเปลี่ยนชื่อและไอคอนจาก A-Mobile Plus เป็น BAC Mobile เป็นแรก Mobile App ของแบงค์ทั้งประเทศสิ่งที่ใช้เป็นไอคอนของ Mobile App คือโลโก้ธนาคาร ดังนั้น A-Mobile Plus ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนชื่อและไอคอนก่อนหน้า ตอนนั้นโหวตกันแต่ไม่กี่ร้อยคนก็ได้เป็นชื่อนี้ไอ้นี้มา ซึ่งในการลงพื้นที่ก็เห็นว่าเวลาพนักงานของเราอธิบายลูกค้า ลูกค้าก็ งงตั้งแต่คำว่า A Mobile Plus คืออะไร ไม่มีอะไรที่สื่อถึงธกสของเรา จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็ทำไอคอนให้เป็นโลโก้ ซึ่งไอคอน หรือว่าสิ่งที่เราปรับในครั้งนี้ก็เพื่ออยู่ในอุตสาหกรรม peer
มีการปรับ
กับแบงก์อื่นๆ
UX User Experience และ UI User Interface ทำให้มีสีสันมากขึ้น จะสวยจะถูกใจใคร อันนี้เป็นปัจเจกบุคคล แต่ว่าเราทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ให้มีชีวิตชีวา ในขณะเดียวกันก็คู่ขนานพัฒนางานหลังบ้านไปด้วย ปิด pain point ปิด pain point ต่างๆ ที่มีในอดีตทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเตรียมความพร้อมรองรับนโยบายพักชำระหนี้ นโยบายพักชำระหนี้เป็นนโยบายของรัฐบาล เราก็ต้องทำตามนโยบายรัฐบาล ภายใต้การพักหนี้ เราได้ประชุมผู้บริหารระดับสูงที่เกี่ยวข้องทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็รอการเคาะหรือว่า final จากทางรัฐบาล ว่าจะเลือกซิมี่ไหนในการที่จะดำเนินการ สิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะทำในครั้งนี้ ถึงแม้จะเป็นภาคการประกาศพักชำระหนี้เป็นการทั่วไป แต่จะใช้วิธีการที่เรียกว่า opt in คือลูกค้าจะต้องแสดงความประสงค์เข้าร่วมมาตรการผ่านสองทาง ก็คือผ่าน BAC Mobile เป็นหลัก ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่สามารถผ่านทาง BAC Mobile ได้ ก็วิ่งมาที่สาขาปกติ ภายใต้ BAC Mobile ระบบก็จะเช็คเลยว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์หรือเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ ถ้าเป็นผู้มีสิทธิ์หลังบ้านก็จะเป็น notification กลับไปให้ลูกค้าทราบ และให้มาที่สาขาหรือที่เรานัดหมายตามวันเวลา เตรียมเอกสารอะไรมาบ้าง ในขณะที่ลูกค้ามาติดต่อธนาคาร ก็ทำ BAC Mobile ให้ทะลุยืนยันตัวตนเปิดบัญชี เพราะตอนโหลดครั้งแรกยังไม่ได้มีการยืนยันตัวตน ซึ่งตอนนี้ลูกค้าที่เข้าข่าย ในการที่จะรับประโยชน์จากนโยบายของรัฐบาลครั้งนี้ มีจำนวน 2 ล้านกว่าคน ก็จะใช้จังหวะนี้ในการโหลด BAC Mobile ของเรา ซึ่งลดต้นทุนและตัวลูกค้าของเราก็สามารถที่มี Mobile App ของเราได้ทันที และกระบวนการต่างๆ ก็จะทำใน Day 1 ไม่ใช่ว่าเอาลูกค้ามาพัก auto แล้วค่อยมาไล่ล่าเอกสาร ตอนนี้ทุกอย่างจะทำให้สมบูรณ์ที่หน้าที่ที่หน้างาน และ pain point หรือว่าข้อขัดข้องต่างๆ ในอดีตก็จะปิดให้หมด เพื่อที่เราจะดำเนินการได้ ซึ่งระยะเวลาดำเนินการเบื้องต้นประมาณ 4 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 66 ถึงมกราคม 67 ซึ่งในเร็วนี้ก็จะมีประชุมคณะรัฐมนตรีคัดแรก นัดแรก ทางรัฐบาลก็จะมีมติครม.ให้กระทรวงการคลัง และธกส.ดำเนินการโครงการนี้ รายละเอียดก็ต้องรอความชัดเจนจากทางรัฐบาล เราใช้ BAC Mobile ในการที่จะเป็นตัวกรองลูกค้า แต่ต้องเรียนว่านโยบายรัฐบาลเราไม่ทำได้ไหมไม่ได้ ดังนั้นเราต้องทำอยู่แล้ว แต่ภายใต้การทำตามนโยบายรัฐบาล เราก็ต้องอาศัยจังหวะนี้ทำหลายๆอย่างไปด้วย เช่นโหลด BAC Mobile App เรื่องของ Cleansing Data ข้อมูลลูกค้า Due Diligence ลูกค้า หรือแม้กระทั่ง Loan Review ต่างๆ ซึ่งตอนนี้ ท่านรองพงษ์พันธ์จงรักฝ่ายโกเมนโกศรีวงศ์และท่านรองณรงค์กติวิริยกุลรวมถึงไอทีทุกคนกำลังเข้ามาช่วยในการที่จะปิด pain point ในอดีต แล้วก็ทำให้การทำงานครั้งนี้สำเร็จและไม่วุ่นวาย จากนี้ไปก็จะอยู่ที่ความมีวินัยของเรา ว่าเราทำครบทุกขั้นตอนจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ผลักๆไป แล้วบอกว่าเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปในอนาคต ซึ่งสุดท้ายมันก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดครบถ้วนในวันนี้ดีกว่าไปวุ่นวายในอนาคต ก็จะเรียนว่าไม่น่าจะเกิน2 อาทิตย์ ทุกอย่างจะชัดเจน จะมีการ teleconference ออกไปทั่วประเทศว่าพักชำระหนี้ครั้งนี้มีหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ว่าหลักการก็คือพักชำระหนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมคำว่าพักชำระหนี้คือพักชำระเงินต้นและก็พักชำระดอกเบี้ย ผลกระทบต่างๆกำลังคำนวณ แล้วก็เจรจาชดเชยจากรัฐบาล